ดอกใหญ่ ปาด
เอา มึงจิ้มซะ คันมึงย่านมันนะ
จับกล้อง จับกล้อง เออ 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 อย่าฟ้าวเด้อ หน่อก็ได้ เห็ดก็ได้พี่น้อง
เอาเลย เก็บเอาเลย
เอ้ย
ได้ปะ
ว้าว มา บ่ได้ เบิ่ง ยังบ่ขาดนี่นะ เออ นี่
มันถืกอันนั้น โอ้ย มีแต่สี่ดอก
งาม ว้าว ดอกงามขนาดเลยเนาะ เอาหมานแล้วมื้อ
มาน มาน มาน
เต็มกระต่าแท้ๆ มื้อนี้ นี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เลย
ไป เอาขึ้นมัน
ไป ดอกใหญ่ ปาด
เอา มึงจิ้มซะ คันมึงย่านมันนะ
จับกล้อง จับกล้อง
เออ โอ้ ดอกใหญ่ๆ
อุ้ย ดอกใหญ่ แต่ว่า อุ้ย
อุ้ย ค่อยๆ
หักแล้วตัวนี้
ค่อยๆ เอาก่อน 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 มันออกในโพนปวกนี่เนาะ โอ้ย ตัวใหญ่
ๆ ดอกใหญ่ขนาดเลย โอ้
ตัวนี้สิบ่ได้เอาส่วนมาขุดบ่กระดอกกระเดีย
เอ้ย ได้
เห็นบ่ โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
โอ้ คักขนาดเลยดอกนี่ เขาเลาะไปแถวกกเปื่อย ว้า
โอ้ เด้ๆ ยังนะ หุ่นอันนั้นน้อยๆ บางๆ
โอ้ย หอมขนาดพี่น้องเลย ว้าว แต่ว่าตัวนี้ โอ้ย ผักมันอันนั้นละ ถึกฝนมันอยากเน่าแล้วนี่ หักมันนี่ นี่หลุดออกเลย ว้าย เสียแต่ดอกน้อยๆ โอ้ ตัวนี้ยังงามเนาะ
อ่ะ สู้ๆ พี่น้อง พี่น้อง มาน มื้อนี้มาหากิน มานมาน พูน โอ้
ว้าว
ได้หลายแล้ว
ไป ไปต่อ
ไป เอา
นี่ อ๋อ นี่นี่นี่พี่น้อง นี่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  เจ้าเอ้ย นี่ แต่ว่าฝนตกนี่มันคือว่าอยากเปื่อย นี่ โอ้ ออกหลาย แต่ว่าดอกอยากน้อยเนาะแม่เนาะ มา จิ้มก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ นี่ บานเมื่อสุเจ้าฝนตกใส่นะ นี่ อู้ ดอกน้อยเนาะแม่เนาะ ทางนี้อย่างว่ามันคือว่าออกแล้วเป็นอันนี้หมด ป๊าด ออกหลายเด้ ออกหลาย แต่ว่าดอกน้อยหัวกุดหมด ได้แต่ก้าน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮะ ได้แต่ก้านพี่น้องเอ้ย ดอกมันละออกมุ่นมาละ จักโตหยังกิน
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
พอจังได๋นี่มันยังบ่เอา นี่ มุ่นหมดน่ะ
นั่นมันดอกน้อย
แต่มันโตยังกินมันนี่ หาก็ออกเนาะ แต่ว่า นี่ เหลือแต่ก้านกุดบ่ละอันนั้น โอ้ หมานอยู่มื้อนี้นะ แต่ว่าเสียแต่เฮ็ดบ่เป็น